ทุกคนใครอยากดูเต็มๆอ่ะไปดูที่ช่องน้องนะ แต่บุ๋มชอบช่วงเนี้ย ช่วงที่เลือกอุปกรณ์จับปลาเนี่ย หาอะไรไม่หาหาแม่ต้นน่ะทุกคน เอ็นดูแม่ต้นแล้วก็คืออุตส่าห์คุยกันกับพ่อพ่อบอกถ้าไปถึงก่อนนะเลือกไว้ให้พ่อด้วยนะ แล้วสิ่งที่แม่เลือกให้อย่างฮาครับ ใครไปถึงก่อนก็จะได้อุปกรณ์จับปลาดีที่สุดไง เหมือนแม่เขาจะไปถึงก่อนแต่น้องจูเนียร์พี่อุตส่าห์หลอกไปแล้ว น้องก็ยังวิ่งเร็วกว่า เอ็นดูแม่ของที่แม่ได้อะทุกคน แล้วสิ่งที่เลือกไว้ให้สามีอะอย่างฮา พ่อบอกเลือกอะไรไว้ให้พ่อถึงขั้นกุมขมับเลยอะ ชอบอันนี้ฮาดีทุกคนถ้าอยากดูเต็มๆไปดูที่ช่องน้องนะคะ น่ารักมากครอบครัวเขาน่ารักมากครอบครัวซีรีแวว มีกันอยู่5 คน เพราะเห็นในไลน์กลุ่มไงว่ามีกันอยู่5 คน แต่คนที่5ไม่รู้ว่าใครอ่ะ โอ๊ฟ ไม่รู้สิ เคยเห็นเมื่อสมัยก่อนไงไลน์กลุ่มมี5 คน แต่ไงเห็นคนหนึ่งอีกคนใครก็ไม่รู้ น้าเต๋าแหละเนาะ คงใช่แหละ จะใครล่ะ ก็น้าเองไง ไม่มีใครหรอก เอ็นดูแม่ต้นมากทุกคนไปดูเลยที่ช่องน้อง
ไปน้ำกัน
อันนี้ เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3นะ แล้วทุกคนต้องวิ่งเลย วิ่งเพื่อที่จะไปเอา นี่เดี๋ยว จะนับ1 ถึง 3ใครได้อันดีก็คือคนนั้นได้เลย1 2 3
เจ้าไว้หอยน้ำ
อันเดียวเอาเดียวเอาเดียว โอ้นี่ครับ
เคยเล่น
คุมหยัง
เอาว้ายใครเอาเห็นยัง
เอาเดียว เอาเดียว
เอานี่ละ
พ่อเอาไหน
อุ้ยขอโทษ
บอกว่าเอาไว้น้ำ
ขอโทษ
อีหยังไปคุมอีหยังเหรอ อันเบาๆก็มีแหม
ไม่เคยลืมสมองเคย
บ่
ได้ไหมครับ
เอาจอนี่รถ ไปฮักเจ้าอ๋อ
โอ้ย เคยลืม
ตาย
เมื่อกี้แม่วิ่งเหมือนสปริงเลย
อ้าวบ้านจูเนียร์ได้อะไร
คืนยังวะ
เอาถือไม่
โอ้
สวิงสวิง สวิง
นี่คืออันที่ดีที่สุดครับ
แม่ตัดอันนั้นออกแล้วมาคุบเอาอันนี้แม่
แม่ต้นได้อะไร
เหล็กคีบครับ
บ่เปลี่ยนกับเจ้ารถ เจ้าเป็นคนเลือก
เหล็กคีบแก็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 บ
พ่อดี
ป้าแต่เรือตัวเล่าแต่
เอาสิ เล็กกี่มันบ่
มดแดงเท่า
คันได้ปลาหลายๆนี่ ข่อยเอาใส่ถุงนี่เต็มจะไม่กินน้ำกันบัดนี้
บ่ได้ครับบ่ได้ ปลาไม่มีสิทธิ์อยู่ในถุงครับ
อ้าว
คือทุกครั้งที่พ่อ ทุกครั้งที่พ่อหาปลา พ่อจะต้องทำแบบนี้ครับ นี่ครับ จะต้องเดี๋ยวไม่รู้ว่าแขนซ้ายหรือแขนขวาเห็นอย่างแต่พอต้องเห็นจังสี่แล้วก็ย่างหาปลาจนสุดท้าย
โอ้ย
อันนี้คือดีใจด้วยที่เมียหาให้
เศร้า โอ้ยเมียก็หักข่อยโพด
ป้าคอยลืมอีหลีคอยจีบอันนั้นออกแม่